อันนี้ด่านปกติใช่ไหมเนี่ย
แปลก ปกติใช่แล้ว
เออ
โอ้โหปืนยิงไพ่
อุ๊บ
ปืนนี่ทัน
เอาเลย
ปืนของไอ้เนี่ยแหละปืนตอนคนคลิกอะปืนคลิก
โอ้ตาย
ดีที่ดีแหละไอคอนนี่อีกแหละ
เอาปืนอะไรวะเนี่ย
สกินแอนิเมชันยังเฟี้ยวเลย
ปืนกระดาษ
ปืนยิงไพ่
มันคือปืนกระดาษเว้ยเนี่ย โอริกามิเว้ยปืนกระดาษเว้ยเอากระดาษมาพับเป็นปืนเว้ย ก็ยิงเล่นเลย
เออ
โอ้ยชักได้ด้วย ไม่แม่นเลยว่ะกู
แอนิเมชันอย่างเทพ ดีลิท ปืนใหม่
Little Tom ไม่แย่
ปืน What the fuck
จีฟอร์ไม่ได้
เจ็บแล้ว
อุ้ย
360
อ้าตาย
ไม่ใช่ ไม่ตีธรรมดา
อ่า ทำไมรัว ปุ๊บ ปุ๊บ
ได้ double barrel แล้ว
เอ๊ะมันไปเกิดฝั่งนู้นแล้วเนาะ โอ้ล่วง เออเอออุ้ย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 หลงทิศหลงทางเออ โอ้ช่างมัน
เฮ้ย ยิงก็ช้า
เนวกันปืนตะปู Electric Revolver โอ้
ปืนก็หมดหมึกแล้ว
กดหมึกเดี๋ยวฟัง
ปืนหมดหมด
กดแม็กไม่ใช่เหรอวะ
<laughs> คล้ายๆกันนั่นแหละ You got it
ช่างแม่งไอ้เหี้ยไม่โดดเลย
อุ้ยแพ้เลย
โอ้แย่ว่ะ
อยู่ดีเข้ามาตีเฉยเลย ปืนเอมอาวุธ melee นี่ damage เท่ากันหมดใช่ไหมพัน
น่าจะ อุ้ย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  The fuck
อืมยิงมาทิ้ง
การวิ่งโง่ของกู มันโง่จริงๆเลย
อันนี้ standard ใช่ไหม
ใช่ standard
โอ้ยอยากเล่นเออมันอยากเล่น standard
Standard ก็ไม่แย่เท่าไหร่หรอก สไตล์การเกมแม่งไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่ ขึ้น
What the ไม่ทันรอบั๊กอยู่เลย
บักเอ้ยกูชอบกูขึ้นนี่ก่อน โอ้ตายไม่มึงจะมายิงกูทำไม เออกูอยากสนุกในสวนสนุกบ้างทำไมต้องฆ่ากูด้วยเออ วาย
มีคนขึ้นชิงช้าเฮ้ย ไม่ทันเลยซื้อ skin มา
เออสุ่มเอาเว้ย โดดมาทำไมวะกูสเปซ12แล้ว
จะขึ้นแต่เล่นไฟหอ ไม่เล่นรถไฟเหาะแล้วทัน
แต่ว่ารถไฟเหาะขึ้นได้ด้วยเหรอมีเหรอตรงไหนตรงไหนตรงไหน
เออ นั่งได้ด้วยนั่งได้ด้วย
เฮ้ยจริงดิน่าเล่นน่าเล่นน่าเล่นตาย
เสียงตึงๆนั่นแหละ
ตึงตึงอ๋อตรงนี้อ๋อ
มันเป็นจุดสไนชั้นดี
กูจะฆ่ามัน บนรถไฟเหาะ ที่ดังมาเต็มอ่ะ ขาด ถ้ายืนบนรางตายป่าวะ ถ้าโดนชน
ยินได้ยินได้ยินได้ อ้าวเพื่อนตาย
ไม่มันไม่ทะลุโคตรแย่เลย
เอาดีเพื่อน
ขึ้นตรงไหนวะ สถานีมันอยู่ตรงไหนวะ
ตายแล้วรอบสองเพื่อนรอบสอง
รอบสองแล้วเหรอโอเค
เอ้า
กูเจอสถานีมาแล้วโอเค
เจอแล้วใช่ไหม
กูเจอสถานีมาแล้ว เห็นมึงแล้ว
เดี๋ยวเรื่อยๆเดี๋ยวก็เจอเองอ่ะ
กูไม่ไล่ฆ่ามึงก็ได้เอาเหี้ย แล้วฟัก กระสุนหมด
เจอจัง
โอ้
จบรอบ
เล่นโง่เกินไป
อุ้ย
แล้วฟักอะไรโดนฆ่าบนสถานโดนบนรถไฟเหรอ แล้ว อีกนานป่าวะเดี๋ยวกว่ามันจะมาเนี่ย
สักพักหนึ่ง
มาแล้วมาแล้ว โอเคขึ้นแล้วเว้ย
เดี๋ยวไปยิงให้
ขึ้นแล้วโว้ยไปเร็ว เมื่อกี้ได้ยินเสียงเหมือนมีคนโดนยิงโดนชนตาย ก็ไม่น่าโดน อุ้ยมึงอย่าเอาปืนกลไล่ยิงกูได้ไหม พอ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  พอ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 
เจ็บละสิ เจ็บละสิ โทรศัพท์ตกอะไม่เป็นไรอ่ะ
กูจะไปขึ้นเสานั้นอ่ะแต่กูเดินเลยมา
เฮ้ย you got them
โอ้มันอยู่บนชิงช้าสวรรค์น่ะ
<laughs> ตายซะ
กูชอบชิงช้าสวรรค์เลย มันเป็นจุดแคมป์ที่ดีมากเลย ตายอีกแล้วเหรออะไรวะ ชิงช้าสวรรค์ไปทางนี้ นี่ก่อน เอ้า
ทันหันหลังที่ทันหันหลังทันหันหลัง
อะไร
อยู่บนเนี้ยอยู่บนเนี้ยอยู่บนเนี้ยข้างบนอ่ะ ไอ้ข้างบนในตรงที่มันดิ่งลงมา
อ๋อ
ไอ้แท่นตรงๆอ่ะอยู่ข้างบนอ่ะ
อ๋อ เห็นละ
อย่างซุ่มอย่างมันอ่ะอย่างนั้นอ่ะดีสุดละ